ครับพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหน้าตา ครับผม ต่อนใต้น้ำนะครับมา จะให้เชฟพ่อณเดชน์นะครับ เท
นี่นะครับ
นี่ครับผม
ดูนะครับน้องครับ
โอ้ย เหมือนบอลลอนป่ะครับนี่
เริ่มบอก
เราจะเทหมดเดี๋ยว
โอ้ย
สมุนไพรสมุนไพร
มีไตไหมคะมีไตไหม
เอ่อน้องซินดี้ครับมีตีนอยู่นะครับได้ตีนแล้วก็ได้ตีนแล้วไปเล่นตรงนู้นได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมวันนี้นะครับคนหลังเขา Channel นะครับ จะพามาทำเมนูนะครับผมต่อนใต้น้ำครับเดี๋ยวเรามาดูเชฟพ่อณเดชน์กันนะครับผมเดี๋ยวไปดูเชฟกันเลยครับ นี่ครับเชฟวันนี้ครับ
สวัสดีครับผม
นี่
เฮ้ยมาเด้อเนี่ย
มื้อนี้นะครับมานี่
เชฟล้างมือยังอ่ะ
ล้างแล้วครับแต่ไม่ได้ตัดเล็บครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ก้มหน้าก้มตาให้ยัง
อันนี้
อ่ะนี่ครับวัตถุดิบตอนนี้กำลังหั่นขานะครับนี่ไก่
โอ้โหดูจาก
เชฟของเรานี่มือไวมากนะครับผม
หมายถึงรักคองอ่ะ
ล้างของยิ่งไปนะครับ
<laughs> มือไวนะครับเชฟเนี่ยครับมือไวดูการซอยก็ดูครับซอยเร็วมาก อ้าวเดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะโยนไก่ให้เชฟรับรองเชฟจะตัดแบบชุบๆๆเลยนะครับเดี๋ยว นี่นะครับอันนี้ก็เป็นไก่บ้านนะครับกับไก่เลี้ยงนะครับเหรอ
จะผ่านพ้นไปเราก็เป็น
อ่าไก่บ้านนะครับ วันนี้มีไก่บ้านนะครับสองตัวนะครับแล้วก็มีตีนไก่นำใครชอบตีนก็กินตีนนะฮะ นี่กำลังทุบกระเทียมอยู่ ครับโอ้หน้าตาคนครุบนะครับกัดแพ้วกัดฟัน หิวด้วยครับรู้ยัง
ไก่มันน่าอร่อยครับวันนี้ไก่น่าอร่อย
ครับมีครับนี่ครับว่าเป็นหมอผีนะครับเนี่ย
หมอปลา
หมอ มี มีโมเมนต์ไหนนะครับเนี่ยโมนึ่งนะครับนี่ นะครับกำลังทุบกระเทียมนะครับเอ้า
ลูกเข้าไปหายเพื่อนใช่หมอหนึ่งอยู่แล้ว
มัน คกคกเข้าไปเลยครับมันต้องตำเข้าด้วยกันนะครับเชฟ
โอ้
เอาเบียร์เธอเอาพกไปไว้ไหนอะ
ครับโคกสากครับเดี๋ยวเรามาตำเครื่องกัน
ไม่ได้เอาออกมาเลยครับโค้กครับ
เอาเหรอ
เอา
ครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามา
พอไหมอะส้มตำแค่เนี้ย
เตรียมเครื่องกันนะครับ ครับ
บอกว่าเลยบางคนเนี่ย
เอาก็หมันเธอ
คนประมาณห้าร้อยคนนะครับห้าร้อยชีวิตเลย
เออคน ห้าร้อยกว่าชีวิตเนาะถ้าก็มาล้ำออกมุกเนาะ
ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเราตับเครื่องนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะให้ไก่เชฟไปจัดการนะครับผมเดี๋ยวคอยดูนะครับผมเฮ้ย
มาเลยครับ โอ้ โห ไก่ครับโอ้ไก่สดๆอยู่เลยนะครับยังนิ่มอยู่
อ้าวจัดการเลยครับผม
โอ้ดูนะครับ วิธีการทำนะครับ
เฮ้ย
ครับไม่ต้องห่วงครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเราดูนะครับหลังจากที่เราสับไก่เสร็จแล้วนะครับผม
นี่นะครับปั๊บปั๊บอย่างนี้นะครับ
อันนี้เฉพาะในพานนะครับหัว
หัวนี่ให้คนอื่นกินไม่ได้นะครับเปลือง
ให้ ครับ เปลืองครับเราต้องกินเองใส่หม้อครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวเอา ทำเครื่องกันก่อนนะครับนี่นี่นี่ดูเครื่องดู
เครื่องเครื่องเครื่องมีอะไรบ้างครับเครื่อง
ก็มีเครื่องดีเซลกับเครื่องเบนซินนะ
อ๋อ
ส่วนมากจะเน้นเป็น
เออส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดีเซลมั้งนะอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วครับ
ก็มี มีเอ่อพริกไทยดำพริกไทยขาวตำด้วยกันครับหอมกระเทียมพริกไทยข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม
อ๋อ
วันนี้ต้นจัดจ้านครับผมเพราะเรามีเชฟพ่อณเดชน์มานะครับดูครับ
การทำไก่นะครับดูครับไก่ของเราครับ
อ่า
ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ครับถ้าไม่ได้ดูดนิ้วเอาไม่ใช่
ฮะ
ไม่ได้ดูดนิ้วไม่ใช่ครับเอาดูดนิ้ว
โอเคเดี๋ยวเราติดตามกันเลยว่า วันนี้ก็ตอนใต้น้ำของเราจะเป็นไงนะครับผม
ครับผมจะอร่อย
อ่าครับผมตอนนี้นะครับไก่เราก็อยู่ใน หม้อนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตำ ใส่เครื่องลงไปครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับสไตล์ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับสไตล์คนหลังเขาครับในวันนี้นะครับเชฟพ่อณเดชน์มาเองเลยนะครับ นี่ครับเราใส่เครื่องลงไปครับคนครับ
พ่อของณเดชน์
นี่ใส่ลงไป อ่า เดี๋ยวเรา ปรุงรสชาตินะครับ ใส่ผงชูรส
น้ำปลาครับ
น้ำปลาน้ำปลาก่อนครับผม จะวาดลงไปนะครับผม ใส่หลายเค็มหลายครับผม
อันนี้ครับผม
อ่ารสดีครับรสดี
อันนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนี้คือของนัวครับของนัว
ฮะ โมเมนต์ของนัวดิของนัวโอ้ใส่หลายใส่หลายครับผมใส่ไปเลย
ของนัวครับของนัว โอ้พอครับพอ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 
บู ใส่ใส่ใส่ไปใส่ไปครับผม
ใส่เยอะไม่ดีนะครับเปลือง
อ่ารสดีครับผม
ดี
ครับตามด้วย
อิ่ม สอนมึงมีบ่ อาจารย์
ช้อนอยู่นี่
โอ้เหนียว เหนียวมากครับ
พอพอ เอาครับผมเพิ่มความแซ่บนัวครับน้ำปลาร้าสักหน่อยครับผม
น้ำปลาร้าต้องตานี้เท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่ตานี้บอกเลยนัวไม่เท่านั้น
น่ ครับผม น้ำปลาร้าแม่ช้อยครับผมใส่ลงไป ใส่ลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับหนึ่งทัพพีครับ
รสชาติชั่วไม่กลัวใครเลยครับ
อ่าพอครับผม นี่ คนครับผมโอ้ยหอมมากครับ
หอมครับหอมลายครับ
ใบมะกรูดเซฟใส่ลงไปยังครับผม ใบมะกรูดใส่โรตี
ใส่แล้วครับจะใส่อีกไงครับ
อ่าใส่อีกครับผมอ่าเด็ดใบมะกรูดใส่เลยครับผม
ใส่สูตรครับผม
อ่า เรานี้เลยครับผมของแซ่บของนัวครับใส่ลงไปโรด
เดี๋ยวก็คูณหน่อยพ่นโอ้ว่า
ใบมะกรูด
อย่าลืมนะครับของแซ่บของนัวนะครับ
โอ้โหเฮ้ย
ได้ครับน้ำครับน้ำน้ำน้ำ
น้ำล้างโคกนี่นะครับผมเนี่ย
น้ำต้องอยู่อย่างนี้นะครับถึงจะเป็นไก่ใต้น้ำได้
อ่าครับผม ครับน้ำต้องแตกข้างบนครับไปเดี๋ยวเราไปตั้งกันเลยครับ
นะครับ
น้ำใต้ก่อนก่อน
เดี๋ยวเราเอาน้ำล้างครกหน่อยนึงมันบ่
ครับ
เออ
ครับ อันนี้อย่างครับเนี่ยเชฟ คืออะไร <laughs> โอ้โห
อันนี้คือหอมอะไรครับ
อันนี้คือหอมแดงครับแต่บ้านเราเรียกหอมแขก
หอมแขกดี
ครับ
โอ้นี่ครับ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้เองนะครับผมเพิ่มความ
ถ้าถ้าไม่ใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ปุ๊บคือไม่นัวครับ
โอ้ครับผม
อันนี้นะครับ
ครับ
ครับอย่างนี้ครับ
อ่า ตั้งครับผม
เอาน้ำ
รู้น้ำน้ำนุ่นก็ได้ครับผม
ไม่ใช่ครับอันนี้เอาให้ดูว่าต้องน้ำมันใส่อย่างนี้ครับ
<laughs> อ๋อโอ้ต้องเอาน้ำล้างครกหน่อยนึงแหมนี่ครับความแซ่บนมอยู่นี่แหละ
มันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงพริกนี่นะครับ
นี่ครับผมใส่ลงไปครับผม นี่
โอ้หอมเลยครับ
เอา ไปแล้วครับไปแล้วครับไปไหนต่อครับนี่ โอ้มาข้างนี้นะครับ
โอ้โหเลยครับพอได้
ครับโอ้วันนี้ฝนตกแรงนะครับผมฝนตกหนักครับ เราจะใช้ประมาณกี่น้ำครับเชฟห้าน้ำ
สองน้ำพอแล้วครับ
โอ้สองน้ำมันยังเหนียวอยู่ครับ
สองน้ำนี่ก็คือสองน้ำนี่ก็น่าจะ
ครับ
น่าจะ
เอาสักสามน้ำสี่น้ำนะครับเนาะ
สี่น้ำพอดีพองามครับ
อ่า โอเคครับ
กลไกกลไกของมันนี่น้ำถึงๆนี่มันมีไว้เพื่ออย่างเนาะ
ก็คือคืออุณหภูมิข้างในมันขึ้นไปนะครับไปเจอความเย็นครับกลายเป็นหยดน้ำมาลงมา
อุณหภูมิมันดี
โอ้ตอนนี้วันมันวางเตาไม่เที่ยงใช่ไหมครับ
ครับไม่เที่ยงไม่เที่ยงคือไม่ยุติธรรมเหรอฮะ
น่าใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เท่ากัน
น่าจะไม่ยุติธรรมเพราะว่าไอ้คิมมี่จะชอบไล่พี่นนท์ออกจากห่างตัวเองตลอดเลย
วางวางไหมว่ามันเกี่ยวไงหรือว่าบ่ไม่เกี่ยวกัน
ได้ครับได้ครับระเบียบครับ
อ๋อมันมันเป็นยังไงเนี่ยอธิบายไหมเนี่ยผมไม่รู้เลย
มันจะได้รู้ว่าถ้ามันเดือดเดือดขึ้นมาสองเทียปุ๊บ
ก็เปลี่ยนน้ำใหม่
เปลี่ยนน้ำปุ๊บ
อ่า
เอาให้ใส่อีกเดือดอีกปุ๊บ
ถ้าอยากให้นั่นก็เอาน้ำแข็งมาใส่ไปครับมันจะได้เย็นร้อนช้าเร็ว
ถ้าน้ำแข็งละลายหมดก็อย่างนี้นะครับเปื่อย
เออ
เปื่อยนัวเปื่อยนัว
เปื่อย เขาเรียกว่าเกิดแรงดันอยู่ข้างในนะมันความไอความร้อนอยู่ข้างในอุณหภูมิ
ใช่ ระบบหมุนเวียนนะระบบหมุนเวียนครับ
อ๋อ
อยู่ข้างใน ปกติเขาต้องมีผ้าเนาะแต่ว่าเราไม่มีบริจาคถอดเสื้อได้ไหม
ได้ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะครับ
อย่างนี้ก็อร่อยเหมือนเดิมครับ
ครับแซ่บเหมือนเดิม อุ้ยผ่านมาไม่ได้ครับทางนี้โอ้โหสีเขียว
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ครับเดี๋ยวติดครับเดี๋ยวติด นี่นะครับเดี๋ยวเรา ครับเดี๋ยวช่วงช่วงที่รอนะครับประมาณสามน้ำสี่น้ำนะครับผม
เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะครับว่า
อ่าเดี๋ยวเราเปิดให้ดูครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับพี่น้องป้องไปครับตอนนี้ช่วงที่รอนะครับผมนี่ เอ่อ น้ำแร่นะครับมันยังอุ่นๆอยู่นะครับผมยังไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนน้ำครับ
เมื่อกี้เปลี่ยนหรือยังครับ
ยังไม่เปลี่ยนครับ
เอาป่ะ
ยังมันยังไม่ร้อนเนี่ย ตอนนี้ครับผมเมนูเด็ดครับนี่ครับ <coughs> ข้าวจี่ครับผม <coughs> ข้าวจี่นะครับผมใส่น้ำปลาร้าครับผมหอมๆครับพี่น้อง
เนี่ยเขาด้วยเนี่ยเห็นบ่
ก็ฝนตกนะครับเมื่อนี้นะครับผม อากาศร่ม ยำแรงนะครับผมมืดค่ำนะครับผม ส่วนทางโน้นนะครับโอ้เห็นอย่างกันเนาะครับผมพี่น้อง
ว่าเนี่ยเข่า
อาดตัว
สู้ค่ะ
จูติซอยจูติ
อาคือเกลือ
ครับ ครับพี่น้องครับผมพี่น้องป้องปายครับนี่ครับซอยจุ ปาด จุอีเลีย
เอา มาแม่
ครับน้องเซน น้องเซนดี้นะครับน้องเซนดี้กินจุ
แค่กี่ห่อคำใหญ่อยู่
ตัวของหุ้งไหมตู้ผมตู้
มาแม่
โอ้บะคุงหอมใช่หรอตำบักคุงอ่ะ
ยับมาอีก ให้หมู่เขาน้ำ
เอา
ครับ
ที่ทำอีกเดียประเดี๋ยวมันแสบเนาะ
ครับเอาเชฟถือสากดิ
ครับผมเพราะว่า เอากันกูครับ
มวนมวนครับพี่น้องครับผม
ว้า
ที่แรกว่าแสบนะมันอยู่น้ำเปลี่ยนบักกอ
ใช่ปะ
เอา
เดี๋ยวมาเมา
ที่แรกก็ว่าที่ตามเอาเอง
อืม
ทำนี่อุ้ยมีแต่ไหนหางเลย
เนื้อสัน อืม
แซ่บบ่แซ่บมันอยู่ที่บักกอ
เออ ต้นบักกอ
มาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องฟ้องไป
ขออนุญาตก็อะไรบ้าง
ปาดมาล่ะ
กินกินได้ผมว่าเดี๋ยว
อันนี้ครับเนี่ยตับดิ
อันนี้ตับนะครับ
แก้วอัน งอซ่อนแบบนั้นแล้วก็
เรากินแบบนี้เลยนะ มันถึงจะได้รสชาติ
เอา ถุงผักได้หรือว่ามันขยะ
อืมซอยจูตับครับพี่น้อง
สลับ
มืดจากมืดจากน้อยได้แล้วครับผมค่ำแล้ว
ของฝาก พอเห็นถวยดี นี่เหรอเขากินแบบมืดๆนี่เหรอ
ปลา หืม
ใส่
ปลา
กินออก
ถอดมันมาดิ
เออถอดพร้อมเนาะ
เนื้อช็อตเลย เอาซื้อกันแล้ววะ
ครับพี่น้องพ้องไปครับตอนนี้ก็ น้ำที่สามแล้วนะครับนี่ ครับเดือดแล้วครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอให้มันแห้งนะครับ
โอ้ หลังจากที่ชิมมาแล้วนะครับ
ครับ เป็นสังไหนครับชิมมาแล้วครับเชฟฮะ
นัว นัวครับนัวนัวมากครับผมบอกเลย
ขอไฟหน่อยครับไฟหน่อยครับมองไม่เห็น
เอ่อเชฟบอกได้คำเดียวเลยครับว่านัวนัวนัว
<laughs> นัวครับผมนัว
นัวนะ
อ่านะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ
เดี๋ยวรอชมครับ
อันนี้ฝ่ายแสงสีเสียงนะครับผมพี่น้อง
ฉันบอกเธอคนอยู่รอดได้
อันนี้ครับเนี่ยปิ้งอย่างครับ
ปิ้งสิ้นครับปิ้งสิ้น
ซีนกี่ตอนครับไม่ใช่เนื้อคู่นะครับ หลายตอนอยู่ อันนี้ข้าวจี่ครับพี่น้อง
เลย นี่ไอ้ออก อยากว่าผู้หญิงเพียง ถ้าจะกอดเด็กอยู่โดน
ครับผมพี่น้องครับเปิดมาแล้วครับผม โอ้มีการเป่า <laughs> ไฟแสงสีเสียง
เป่า
เป่าเอาไอออก
เป่าไอออกว่าจะได้เห็นภาพ
นี่ครับหน้าตาป๊า ด ป่ะเดี๋ยวเราเราลุ้นเลยครับ
เจ้าก็ไปเห็นมันสูตรนะ
ครับพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหน้าตา ครับผม ตอนใต้น้ำนะครับมา ให้เชฟพ่อณเดชน์นะครับ โอเค
นี่นะครับ
ครับผม
ดูนะครับน้องครับ
โอ้ย เหมือนบอลลอนป่ะครับนี่
เติมหมอ
เราจะเทหมดเลยเหรอ
ไก่สองตัว
อันนี้เอาให้ดูแค่นี้ครับทัพพีครับทัพพี
ทัพพีอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวแค่นี้มันบ่
แค่นี้ครับ
นี่ครับผมอาหารว่างวันนี้เรา
ทัพพีนั่นนี้ป่ะเอ๋
โอเค
เปื่อยแก่พวกไอ้
ฮอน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 ทัพพีมีอยู่เนี่ย
เอาทัพพีตักเลยน้ำพอแล้ว
น้ำพอแล้วนะครับผม
เออ
เอาตอนออกมา
เอาตอนครับผม
แมน
วิถ้าถ้าถ่ายคลิปมันต้องเทนะ
นี่นี่นะครับเอาอย่างนี้นะครับผม
เทไม่ได้ครับ
เทไม่ได้ครับมันล้นมันล้น
มันพ้นครับมันล้น
เดี๋ยว
โอ้ย
สมุนไพรสมุนไพร
มีไตไหมคะมีไตไหม
น้องซินดี้ครับมีตีนอยู่นะครับได้ตีนแล้วก็ได้ตีนแล้วไปได้ตรงนู้นได้เลยนะครับ ได้กระดูกแล้วไปได้ตรงนู้นนะครับสิ
โอ้โห
โอ
ครับ
้ ควันไงกรุ๊ป
เอามักย่องตักบอลเซลจะแก่ได้ไหมเนี่ย
เอา พอแล้วครับผม
พ่อก่อนค่ะ
พอนะ
พอ
ตัก
ครับผม
นะครับนี่ครับหน้าตาครับผมอ่ะ
มาไหนมันก็อื้ออื้ออื้อกันตักเลยเลย
ลองชิมครับลองชิมลองชิม
ลองชิมครับลองชิมครับ
ลองชิมซินดี้ชิมหน่อยครับผม
อืมครับ
มีมีใบกะเพราโรยอีกโอ้
โอ้โหครับอย่างนี้นะครับ ล้วงมาล้วงมาโอ้ย
ลงลงอย่าไปอย่าไปนี่ดิซ่อนผมอยู่นี่แม่เนี่ยเห็นไหมนี่
เออมันที่เออมันที่คือตุ่มโมงกันวะ
เยี่ยมจริง
อืม
นี่
ๆ
ไปจะไป
เออ
อืมอร่อยนะครับ
เออ
บอกเลยครับ
เลิศมาก
ต้มไก่ลาบงัวแล้วก็ลาบงัวเขียวครับ สมสุรสอยู่เออ
อ่า
มีทั้งซอยจูนะครับผมพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผมพี่น้อง สุดท้ายนี้คนหลังเขา Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องคนหลังเขา Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ